แจ้งข่าวด่วนอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเป็นข่าวด่วนที่สุดค่ะ ตารางการจ่ายเงินหรือว่าแผนการจ่ายเงิน 25 พฤศจิกายน 2565 ประกาศออกมาแล้ว และที่สำคัญยืนยันค่ะ ข้าวปี 4 รวมไปถึงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท เหนืออีสานกลางใต้กลางกระเป๋ารอการโอนเงิน แผนการจ่ายเงิน 25 พฤศจิกายนมาแล้วค่ะ 19 สาขา มีจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการโอนเงินจ่ายจริงโอนชัวร์แน่นอน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารด่วนที่สุดสำหรับแผนตารางการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับธกสที่จังหวัดมหาสารคาม 19 สาขากางกระเป๋ารอการโอนเงิน แผนการจ่ายแจ้งชัดออกมาแล้วค่ะ 19 สาขาโอนพร้อมกันเลย 25 พฤศจิกายน 2565 ข้าวปี 4 ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดมหาสารคามยินดีด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะธกสจังหวัดมหาสารคามขานรับนโยบายพร้อมจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวไร่ละ 1,000 บาท เปิดเผยนะคะว่าจังหวัดมหาสารคามรวมงบประมาณอยู่ที่ 1,900 ล้านบาท ซึ่งจะมีเกษตรกรที่จะได้รับเงินในครั้งนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 162,654 รายนะคะ พร้อมโอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร 25 พฤศจิกายน 2565 นี้ 19 สาขาของธกสมีอำเภออะไรบ้าง จังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงิน 19 สาขาของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้รับคำยืนยันจากนายไพโรจน์ รุ่งพนารัตน์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดมหาสารคาม เปิดเผยว่าหลังจากที่ครม.ได้มีการอนุมัติวงเงิน 8.1 หมื่นล้านบาท และในส่วนของการดำเนินการจ่ายงวดแรก 24 พฤศจิกายน ที่จะจ่ายให้เกษตรกร แต่สำหรับจังหวัดมหาสารคาม เงินช่วยเหลือลดต้นทุนด้านการผลิตไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ค่ะ หรือว่ารับสูงสุด 20,000 บาทต่อครัวเรือนจะมีการโอนในเขตจังหวัดมหาสารคาม ทั้งหมด 19 สาขาในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ประกอบไปด้วยสาขาเมืองมหาสารคาม สาขากันทรวิชัย สาขาบรบือ สาขากุดชุม สาขานาเชือก สาขาศรีพิลาที่อยู่อำเภอบรบือนะคะ สาขาพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ สาขาวาปีปทุม สาขาโกสุมพิสัย สาขาเชียงยืน สาขานาดูน สาขาแกดำ สาขายางศรีสุราษฎร์ สาขาตักกศิลา สาขากุดรัง สาขาชื่นชม สาขาบ้านเขื่อน สาขาบ้านแพง แล้วก็สาขาสี่แยกพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงิน ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นี้ ส่วนตารางการจ่ายเงินเริ่มที่จะทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องผ่านทางช่องนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ